สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เอ่อดวงที่จะวางอยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่าน มันไม่สามารถไปตรงกับทุกเรื่องราวได้ของคุณนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยเนาะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ใบแรกของคุณเลยหนึ่งถ้วยนะคะ The Empress The Lover สามไม้เท้านะคะหนึ่งเหรียญนะคะ King ถือไม้เท้า แปดเหรียญ Knight ถือถ้วยนะคะ King of Swords The Sun แปดไม้เท้า The Temperance Justice นะคะ มาดูกันบ้างนะคะ คุณดิวและคุณคุยกับใครเนาะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวเอง หนึ่งถ้วยคือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หนึ่งเหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกร แล้วก็ในถือถ้วยก็ธาตุน้ำนะ King of Swords ธาตุลมตุลกุมเมถุน The Empress คนเกิดวันศุกร์ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน Temperance ธนูนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือคนเกิดเดือนอันนี้ธาตุไฟนะคะทุกคน อ่านะคะ ช่วงนี้หมอมินว่าธาตุน้ำมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ บางคนอาจจะย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานนะคะตรงนี้หรือเริ่มการเปลี่ยนแปลงใหม่ ชีวิตคุณกำลังก้าวสู่การ balance The Sun นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนำสู่สิ่งที่ดีมาให้เรา ถ้าหมายถึงถ้าคุณอยู่ตรงไหนแล้ว คือมันทนไม่ไหวจริงๆนะคะ ตรงนี้ อันดับแรกคือเราจะสบายใจก่อนนะคะ มาดูที่ผ่านมากันบ้างคุณเป็นอย่างไรเนาะ สองคนรักเก่านะคะ บางคนมีเรื่องข้อเอกสารข้อกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย จะติดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับการหย่าไหมนะคะ เก้าถ้วย เจ็ดถ้วย ควีนถือเหรียญ หนึ่งเหรียญ หกเหรียญ สิบเหรียญ สี่ดาบ The Empress นะคะ ห้าเหรียญเนาะ King of Swords หกถ้วย The Judgment ห้าดาบค่ะทุกคน ที่ผ่านมาหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคุณเป็นคนคุยนะคะทุกคนนะ เขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะ เติมไม่เต็ม แต่ถ้าท่านใดบอกเราคุยเราคบกันแล้วนะ เป็นสถานะแฟนถึงจะยังไม่ได้เป็นครอบครัวก็ตามนะ ทุกคนยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าคุณจะบอกหมอ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลย ห้าเหรียญ มีแฟนเหมือนไม่มี มีคนรักเหมือนไม่มี มันช่างเหน็บหนาวเหลือเกินในความรู้สึกของคุณ ยังไม่พอนะคะ ห้าดาบ หาเจอ King of Swords เห็นไหมในพื้นดวงก็มี เขาคนนี้อาจจะเป็นคนพูดตรงกับคุณ ไม่เคยถนอมน้ำใจ เย็นชาใส่คุณนะคะทุกคนไพ่ตรงนี้นะ ไม่เคยแคร์ความรู้สึกเรา นะอยากพูดก็พูดแถมเจ้าชู้ด้วยอย่างเงี้ย หกเหรียญเป็นความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยเท่าเทียม นะมีคนบางคนเป็นผู้รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนให้ก็ให้อยู่ค่ะฝ่ายเดียว ให้อะไรบางคนก็ support เรื่องเงินทอง ซื้อของเสื้อผ้าหน้าผมซื้ออะไรให้เขา หรือแม้แต่ขอโทษก่อนคิดถึงก่อนคือพยายามก่อนเอาง่ายๆ เราต้องยอมก่อนง้อก่อนทุกครั้งเสมอ เราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เรามันเหน็บหนาวอ่ะคุณเริ่มทบทวนแล้วนะจะติกเริ่มชั่งใจ ด้วยเหตุด้วยผลให้ความรักให้ความยุติธรรมกับตัวเอง บางท่านวนๆไปๆกลับๆมาหลายรอบแล้ว หรือสิบเหรียญบางคนอยู่ในสภาวะที่ต้องอยู่เพราะว่าหน้าที่เพราะว่าครอบครัวมีทรัพย์สินด้วยกันนะคะมีการลงทุนด้วยกันหรือบางคนมีลูกด้วยกันได้ด้วย นะคะตรงนี้แต่แน่นอนล่ะค่ะ ความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าบางคนย้ายย้ายแล้วนะ ห่างกันออกไป นะคะ อยู่คนละที่ก็มีหรือความสัมพันธ์ใดบางคนนะเขาไม่ชัดเจนกับคุณเลย คุณคุยคุณคบกับเขานะคะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยากจะเป็นอนาคตด้วยกัน แต่แล้วเขาก็แบบเห็นไหมคะ เนี่ยมีตัวเลือกทางเลือกเยอะแถมไม่เคยง้อเราพูดตรงพูดแรงใส่เรา หรือบางคนมีคนเดิมๆมาวนเวียน ถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณก็คือฝั่งเขา มีความรู้สึกเสียใจมากมายแล้วค่ะทุกคน สเตนเป็นภาวะที่เรารักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองนะ เพราะว่า เลขแปดเนี่ยมันหมายถึงการวนไปกลับมาหลายรอบแล้วล่ะ คุณพยายามแล้วล่ะค่ะที่จะ balance รักษาความรักให้ดี แต่แล้วมันก็ไม่ค่อยโอเค นะคะ มีคนใหม่ๆมาแทรกบางคนเป็นความรักที่อยู่ไกลกันด้วยหรือเปล่า หรือบางท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องสามเศร้าก็ได้นะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสแต่สิ่งอื่นอย่างอื่นทำงานหรือดูแลอะไร คือ แม่หมออยากจะบอกว่าทุกคนต้องทำงานอันนี้ถูก แต่ว่าไม่เคยใส่ใจเราเลยไม่ไม่ balance นะคะ อย่างนี้ แล้วเราจะมีความรักทำทำอะไร แม่หมอว่าก็คือการ balance นะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนเราที่รู้สึกว่าถ้ามีคนรักของเราทำงานเยอะเราก็ต้องเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นก็คือคนละครึ่งทางนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยมาดูฝั่งเขากันบ้าง สองคนรักเก่านะทุกคนเขาเป็นอย่างไร ถ้าไปคุยกับใครไปได้ดีมีสุขไหมหรือไปทำอะไรนะ ทุกคนมาส่องเขาดูเนาะ นะ คิงถือไม้เท้าคนนี้ค่อนข้างบ้างานนะ งานเยอะงานมาก ทำงานเยอะ นะคะ ห้าดาบแถมชอบเอาชนะช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจ ความวุ่นวาย นะคะ ชอบเอาชนะพอคุยปุ๊บมันก็มีคนที่รู้สึกว่าเออ บางช่วงบางเวลามันเป็นช่วงที่งองแงงเอาแต่ใจชอบเอาชนะ มีบางอย่างที่พวกคุณนิ่งและห่างกันออกมานะคะทุกคน นะคะ มาดูกันนะ ใบต่อมา The Moon คนนี้ก็ค่อนข้างอึดอัด แม่หมอว่าเขากำลังสับสนแล้วอะไรกำลังทุกข์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิดเยอะ นะคะ บางคนคุยกับคนทางไกลได้ด้วยนะคะ ระยะทางไหม The Lover แน่นอนล่ะค่ะ ความรักครั้งนี้มันมีคนเข้ามาเป็นรักสามเศร้า ไม่ได้มีเราแค่สองคน อย่าลืมนะคะ ความลับไม่มีในโลกใบนี้ เดี๋ยวมันก็ไปจับได้โป๊แตกหรือบางอย่างที่จบกระทันหันไหม The Tower ดาวอังคาร คนเกิดวันอังคารก็ได้ The Death พิจิก ลัคนาพิจิก จบนะคะทุกคน แม่หมอว่าจบ The Magician คนเกิดวันพุธ นะคะ คิงเหรียญคนนี้ค่อนข้างมีฐานะการเงินการทองค่อนข้างมีโก้ เหมือนเขาคิดว่าเขาเลือกใครก็ได้ แต่ความสัมพันธ์นี้ อันนี้มาส่องชีวิตเขานะ แม่หมอว่า เขาก็เป็นลักษณะเจ้าชู้ไปเจอใครสักคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มสายงานหรือดิวนะคะ ประสานงานติดต่อ หรือบางคนเขาก็คุยกับคนทางไกล แม่หมอว่ามีคนเข้าหาเขาเพราะเหรียญ เพราะรู้ เพราะ เพราะผลประโยชน์ เพราะคิดว่าเขาเป็นคิงไงคะ คิดว่าเป็นสายเปย์ เป็นคนมีเงินมีทองเข้ามาเพราะผลประโยชน์ และความรักนี้เขาก็มีปัญหากันนะทุกคน แม่หมอว่าเนี่ย เขาอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ ไม่ได้คบกับเขาคนเดียวคุยหลายคน แต่ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาก็จะไปจับได้ไปโป๊แตกเหมือนกัน นะคะ นะคะ สี่เหรียญ แม่หมอว่าเขาอยากคุยกับคุณแล้วตอนนี้ไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาสองประเด็นนะ ความไม่เข้าใจ ความขัดแย้ง นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะหงุดหงิดนะคะ เอาแต่ใจนะคะ ใช้อารมณ์ หรือบาง บางคนประเด็นเกี่ยวกับความรักสามเศร้ามันออกมาเด่นเลยนะคะ แม่หมอว่าเขานึกถึงคุณ ไพ่ขึ้นมาเด่นแล้ว นึกถึงคุณ นึกถึงคุณเป็นครอบครัว นึกถึงความมั่นคงที่เคยดูแล แม่หมอว่าเขาไม่ค่อยโอเคละ ไปไม่ค่อยได้ดี The Devil ใต้สำรับ นะคะ ไปเจอคนศีลเสมอเขา ศีลบกพร่องนะคะ เสมอกัน อาจจะชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม หรือเขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาก็จะไปเจอคนเจ้าชู้ที่มีวิบากกรรมเหมือนเหมือนกันนะคะ เจ้าชู้พอกัน ไม่ได้จริงใจ เข้าหาเพราะผลประโยชน์ ถ้าไม่สิบแปดบวกก็เรื่องการเงินการทองก็ได้ สิ่งที่แม่หมอพูดตรงนี้มันไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ มันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้ อย่าเอาการดูดวงเนี้ยไปตัดสินว่าเราเป็นทุกอย่าง บางคนบอกหมอผมไม่รู้นะ เขาไปไปเจอใครสิบแปดบวกใคร แต่ของผมทะเลาะกันนั่นแหละ อันนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ แม่หมอไม่ได้ไปเจาะถึงใคร เห็นไหมประเด็นแรกก็คือมีปัญหาความไม่เข้าใจก็มี ตรงนี้ ประเด็นที่สองแม่หมอว่า <coughs> มันเด่นเลยเขาเจ้าชู้เขาก็ไปเจอคนเจ้าชู้เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มมีปัญหาเนี่ยทะเลาะขัดแย้งแม่หมอว่าไพ่แม่หมอออกมาไม่ค่อยดีเลยไปไม่ค่อยรอด นะคะอาจจะเจอคิดว่าเขาเป็นคน <coughs> มีเงินสายเปย์ก็ได้เข้าหาเขาผลประโยชน์ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว นะคะตรงนี้ ดูดีๆนะคะ ตรงนี้คิดว่าเออเขามีเงินดูแลเราได้ เอาไปเอามาเออนะคะ ถ้าเขามีปัญหากันคำว่ามีปัญหาไม่ได้แปลว่าเขาเลิกหรือจบกันไป นะคะ ทุกคนเข้าไปในสามเศร้าผู้อื่นก็ได้นะ แต่ว่าความลับไม่มีในโลกเดี๋ยวเขาก็ไปรู้ นะคะณวันนั้นเขาก็อยากคุยกับคุณเห็นไหม อยากคุยแอบสืบแอบส่องแอบมอง นะคะ เครียดมากเลยตอนนี้ทุกข์ใจ เนี่ยอยากง้อคุณละไพ่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ เอามาดูกันนะ ว่า เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง สองคนรักเก่าแปลว่าคุณอาจจะต้องจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วหรือนะคะ ทุกคนรักรักเลิกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็ส่องได้เช่นกันนะคะ อ่ะ เขาอยาก เขาคิดยังไงคุณทีเนี้ยนะคะ สามถ้วยนะคะเขาเป็นคนดึงความสัมพันธ์เข้ามาในรักเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะ ตรงนี้พอ The Lover มันตกตำแหน่งความคิดก็ King of Swords ตรงนี้ Justice นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องข้อเอกสารข้อกฎหมายถ้าคุณแต่งงานจดทะเบียนแล้วนะคะ มีโอกาสที่มันมีเรื่องที่จะต้องตกลงเรื่องหย่าร้างไหม หรือถ้านี่ยังไม่ได้เกี่ยวกับการหย่ากันอะไร แม่หมอว่าเขาเริ่มเปรียบเทียบชั่งใจในสิ่งที่เขาไปเจอมานะคะ ซึ่งคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ ตรงนี้ที่สุดละ อยากเคลียร์ใจ อยากชัดเจน อยากพูดอยากคุยบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคะ ความรักที่ให้มาแน่นอนล่ะเขาก็รู้ว่าเป็นความรักที่มันไม่ค่อยเท่าเทียม นะ บางอย่างแม่หมอว่ามีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับบางคู่นะ ความรักแม่หมอว่าเขาอยากวนกลับมาด้วยนะคะ ตรงนี้อยากวนกลับมาอยากมา balance เขาสองคุณนะคะทุกคน นะเขาคิดยังไงคุณแม่หมอว่าเขาอยากเขาอยากคืนดีกับคุณ ถ้าคุณมีปัญหานี้เขาอยากคืนดีนะ รอโอกาสรอจังหวะรอเคลียร์ใจ นะคะสองไม้เท้าเนี่ย Strength นะคะ แน่นอนแหละคุณเป็นคนที่เวลารักคุณรักนะ คุณให้ใจคุณดูแลคุณซื่อสัตย์กับเขามาก นะคุณปลอดภัยที่จะรักคุณดูนะ แม้แต่สิงโตยังโอบกอดนะเขาก็คงรู้แหละว่าคุณนี่ปลอดภัยที่จะรัก เพราะเขาเจอความรักที่ไม่ดีแหละ และอีกอีกอย่างหนึ่งแฝงไปด้วยความเด็ดขาด เขารู้ว่าคุณเด็ดขาดนะ นะคะ ตรงนี้เขาอาจจะคิดได้ว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหรือเปล่าได้ด้วยนะ หรือที่ผ่านมาเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณ เพราะเขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกตอนนี้อยากจะกลับมาชัดเจนละ เพราะที่ผ่านมาไม่แน่ใจหรือมีคนมาตรุม มาตรอมคือมามาชอบเยอะนะคะทุกคน Hierophant นะคะชาวพฤษภลัคนาพฤษภแม่หมอว่าเขารู้ว่าคุณคือแม่พระพ่อพระของเขาเป็นสิ่งที่ดีๆที่เขาเขาไม่อยากนะอยากกลับมาแล้วกันเห็นไหม คุณเป็นควีนถือถ้วย ที่ ที่ดีที่สุดใส่ใจดูแลเป็นความรักที่อบอุ่นเขามองแต่ภาพคุณอยากคุยอยากเคลียร์เลยตอนเนี้ย ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะทีนี้นะ นะคะเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ สามเหรียญ เขาอยากเป็นครอบครัวเป็นสถานะกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าคงทำคุณเจ็บมาเยอะ หรือทำให้ให้กันและกันรู้สึกเสียใจไหม มีความระแวงตรงนี้ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถและอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนขาดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าเขาจะมีคนเข้าหาตลอด หรือที่ผ่านมาเขาตัดสินใจผิดและเลือกผิดนะคะ ตรงนี้คนเรานะแม่หมอบอกเลยว่า เหมือนทำตามใจตัวเอง ตามใจกิเลส มันจะทำให้ครอบครัวพัง นะคะ เมื่อคุณหลงไปไกล เวลาคุณจะวนกลับมามันจะยากสำหรับคนที่เขาเสียใจแล้วนะคะ สิบไม้เท้าแม่หมอบอกเลยว่าเขาก็คงปลงแล้วล่ะ เขาก็กลัวคุณไม่เอา มีคนวางแผนอยากจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นะ อยากจะ take action คุณเป็น The Sun ของเขา เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจที่ผ่านมาเขาน่าจะลังเลไม่แน่ใจ หรือที่ผ่านมารักพี่เสียดายน้องทำให้คุณเสียใจ จริงด้วยค่ะทุกคนไพ่ออกมานะคะ ตรงนี้ นะคะ คุณคือบ้าน ถ้าเขาเลือกได้ ตอนนี้เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัว คุณคือความรักความมั่นคง ของเขา นะคะ มาดู action กันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร คุณเคยอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่า คุณหลุดแล้วนะ บางท่านคุณบอกคุณหลุดแล้ว เหลือนิดเดียวเห็นไหมคะ สิบดาบ คุณบอกคุณเจ็บมาเยอะ สิบดาบแม่หมอขอพูดนิดนึงนะคะ สิบดาบนี้ไม่ใช่เพิ่งเหนื่อยนะ สิบดาบนี้น่าจะความรู้สึกที่เราเสียไป มันหายไปทีละนิดทีละหน่อย และมันเป็นปัญหามานานแล้วด้วย The World นะคะ คุณเรียนรู้อะไรได้เยอะ คุณเข้าใจอะไรได้หลายอย่างนะ ตอนนี้เหมือนเราเริ่มทำใจได้ เริ่มปลงนะคะ ตรงนี้ อ่า The Emperor เนี่ย คนต่างชาตินะ คุณจะเริ่มนิ่งละ ตรงนี้ หกไม้เท้าคือการเดินหน้าของคุณ อ่า สองถ้วยค่ะทุกคนขึ้นมา สิบเหรียญ วิว อ่า หมอมินว่ามีคนที่รู้สึกผิดและเสียใจอยู่ตรงนี้ ที่ใช้อารมณ์กับคุณ หมอขอดูเป็นเรื่องปัญ- ปัญหาความขัดแย้ง เอาแต่ใจของเขาก่อนนะคะ ที่ละเลยคุณไม่ ไม่ได้ทำอะไรให้มันโอเคเลย มีแฟนเหมือนไม่มี มีโอกาสที่พวกคุณห่างกัน นะคะ ย้ายกันคนอยู่คนละที่ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันมันเหมือนว่าต่างคนต่างอยู่ คนคนนี้เขาเสียดาย เสียใจในสิ่งที่เขาเคยทำผิดทำพลาดไม่ได้ใส่ใจคุณ อันนี้ อัน อันนี้ออกก่อนนะ แต่กรณีบางคนเนี่ยแน่นอนละค่ะ คุณโดนมาเยอะ เรื่องเขาเนี่ย The Lover เนี่ยค่ะ แล้วก็หลายอย่างทั้ง Devil เนี่ย ทำให้คุณเสียใจและเจ็บปวดมาเยอะ นะคะ เขาก็เสียใจนะ แต่ว่าแม่หมอว่าเขาคิดว่าคุณน่ะคือใช่ที่สุดแล้ว คนเราถ้าไม่ได้ไปเจออะไรแย่ๆ คงจะไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอกค่ะ แต่อย่าลืมนะสิ่งที่เราทำผิดพลาดกับอีกคนนึง เขาก็เสียใจเจ็บปวด วันเวลาผ่านไป เขาเริ่มอยู่ได้ แต่คุณกลับคิดได้ มันสวนทางกันไปนะคะ เนี่ย คุณเริ่มอยู่ได้จริงด้วยนะคะ บางคนปิดกั้นมีกำแพงโดนบล็อกไปไหม หนึ่งไม้เท้า เห็นไหม คุณหยิบถ้วยใบเดียวออกมา แล้วคุณก็เดินจากตรงนี้ไป มันรู้สึกมันขาดบางอย่าง มันไม่เติมเต็ม คุณไม่รับ คุณไม่ได้รับการเอาใจใส่ หรือเขาทำให้ความรักคุณพังลง นะตรงนี้นะ แม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายแล้วกัน มีใครบางคนอยากจะทักทายกลับมาวนกลับมานะคะทุกคนนะ แต่ว่าคุณมูฟละ คุณดูนะ The World มาออกแล้ว แล้วก็ The Fool ก็หลุดแล้วด้วย และที่สำคัญไพ่เก้าเหรียญ อ่า เก้าเหรียญใต้สำรับ แปลว่าเราเริ่มปรับตัวนะคะ Temperance ตรงนี้นะ The Sun เริ่มอยู่ได้ เริ่มมีความสบายใจก่อนนะคะ ตรงนี้ เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ ที่ผ่านมาเราเคยเสียใจและเจ็บปวด แต่ตอนนี้เรามูฟไปแล้วนะคะ มันว่างเปล่า เราเคยพยายามแล้วในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ตรงนี้ แต่แล้วจู่ๆคุณก็อยากวนกลับมานะคะ คุณจะหลุดแล้วด้วย ทีนี้มันแล้วแต่คุณแล้วกันนะคะ เพราะความเจ็บไม่เหมือนกัน คนเรามีปัญหาต่างกัน บางคนขัดแย้งทะเลาะ บางคนก็เป็นเรื่องนี่แหละที่เขาเจ้าชู้แถมพูดก็ไม่ได้ ไม่เคยถนอมน้ำใจเรา มันมีเป็นปมหนักเข้าไปอีก แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณอยู่ได้ คุณรักตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ ยังได้พูดได้คุย มีคนที่รู้สึกผิดแน่นอนในนี้ และอยากวนกลับมาค่ะทุกคน แต่มันอาจจะสายเกินไป สำหรับนะคะ สำหรับธาตุน้ำนะที่แบบเอ้ยพอละ เจ็บมาเยอะแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้แล้วนะทุกคนนะ ตรงนี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ